ความเดิมจากตอนที่ผ่านมา อย่าบอกนะว่าเธอจะใส่เสื้อตัวนี้ไป ไม่สวยเหรอ สวย แต่มันบาง บางจนเห็น เห็นอะไร เห็นอะไรก็ช่างเถอะ หาเสื้อคลุมไปหน่อยก็แล้วกัน กลางคืนอากาศมันหนาว เดี๋ยวฉันดื่มสักแก้วสองแก้วมันก็อุ่นแล้ว แต่ฉันว่าคืนนี้คุณสวยนะ เวลาคุณเขียนขอบตานะฉันชอบจัง ดูมีเสน่ห์ แล้วอย่ามาหลงเสน่ห์ฉันเข้าล่ะ ฉันไม่นิยมขาสั้นแบบเธอด้วยสิ คุณเองต่างหากอย่ามาหลงเสน่ห์ฉันเข้าล่ะ หรือว่าหลงไปแล้ว ฉันรู้นะ คุณชอบแอบมองฉันบ่อยๆ อย่ามามัวแต่พูดเล่น นิชากรรีบตัดบท ไปกันเถอะ ได้เวลาแล้ว เดี๋ยว ฉีดน้ำหอมก่อน มาริกา แตะน้ำหอมให้อีกสาวเบาๆตรงซอกคอ ก่อนจะเผลอตัวยื่นหน้าไปหอมแก้มเบาๆ นิชากรทำหน้าสงสัย เธอแกล้งอะไรฉันอีก เปล่า ฉันแค่พิสูจน์กลิ่นน้ำหอม ปะ รีบไป ฉันพร้อมจะแรดแล้ว ในค่ำคืนที่ท้องนภากระจ่างไปด้วยหมู่ดาว จันเจ้าอวดโฉมอร่ามฟ้า สองสาวแวะชมความงามก่อนจะถึงเวลานัดหมาย ทั่วบริเวณรีสอร์ทดูสว่างไปด้วยไฟสลัว มัลลิกาเดินออกมากลางแจ้ง ก่อนจะแหงนมองชื่นชมกับธรรมชาติอย่างเต็มตา นิชากรยืนเคียงข้างหญิงสาวที่กำลังจ้องไปบนท้องฟ้า ดวงหน้าที่ส่องรับกับแสงจันทร์ มันเหมือนสะกดให้ต้องมนต์ ดาวเคียงเดือนนวลผ่องเต็มผืนฟ้า หมู่ดาราแสงรุ่งพุ่งเป็นสาย จันทร์สวยเด่นหยอกล้อทอประกาย ต่างเรียงรายประชันแสงอวดความงาม ปานดวงแก้วแวววิไลประดับฟ้า แต้มเวหาเมฆาถลาไหว ลมโบกเมฆเสกฟุ้งสลายกลาย งามกระจายบ่หายตามสายลม นิชากรยื่นมือไปจับมือหญิงสาวอย่างอ่อนโยน ไปกันหรือยัง เดี๋ยวจะดึก มัลลิกาหันมามองมือที่ประสานก่อนจะยิ้มให้กัน มันเป็นรอยยิ้มที่ไม่ได้เสแสร้ง รอยยิ้มในที่มืด แต่มันชัดเจนในใจ นิชากรเดินก่อน เธอไม่ยอมปล่อยมือก่อนจะรั้งให้อีกฝ่ายเดินตาม ทันทีที่เปิดประตูเสียงเพลงก็ดังก้อง นิชากรกวาดสายตามองหา มัลลิกามองไปรอบๆ บาร์แห่งนี้มีขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่ การตกแต่งภายในได้กลิ่นอายของธรรมชาติ ด้วยพันไม้ในร่ม ที่ถูกจัดวางอย่างถูกตำแหน่ง แบบที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน แต่เฟอร์นิเจอร์กลับแนววินเทจ ซึ่งดูเข้ากันอย่างลงตัว ชายหนุ่มโบกมือเป็นสัญญาณเมื่อมองเห็นหญิงสาว เขาแสดงความเป็นสุภาพบุรุษด้วยการเดินไปรับ ธนพลผายมือ นิชากรหันไปมองมัลลิกาเล็กน้อย ก่อนจะยื่นมือให้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียมารยาท แต่มืออีกข้างก็ยังคงจับมือมัลลิกาไว้แน่น ก่อนที่จะรั้งให้มัลลิกาเดินตาม มัลลิกาเริ่มเก็บทรงไม่อยู่ แต่เธอก็ยังฝืนยิ้มกว้างให้แพนเค้กที่นั่งรอตรงโซฟาทำหน้าระรื่น แพนเค้กรั้งให้มัลลิกามานั่งข้างๆ ซึ่งเธอก็ปล่อยมือจากนิชากรทันที ส่วนนิชากร ธนพลก็พาไปนั่งที่โซฟาตรงข้าม ซึ่งเขาก็นั่งประกบ เครื่องดื่มถูกจัดวางพร้อมแล้ว มัลลิกาคว้าแก้วค็อกเทลมาดื่ม เหมือนคนกระหายน้ำก็ไม่ปาน นิชากรหันมาตำหนิด้วยสีหน้าและดวงตา แต่อีกฝ่ายกลับหาฟังไม่ ค่ำคืนที่สนุกสนาน แต่เริ่มวุ่นวาย เพราะเริ่มมีคนทยอยกันเข้ามา ทั้งที่เป็นบาร์ในรีสอร์ทบนเขาแท้ๆ แต่กลับมีลูกค้าแน่นร้าน จนน่าประหลาดใจ โต๊ะของธนพลเป็นจุดสนใจของเหล่าบรรดาชายหนุ่ม เพราะมีสาวสวยถึง3คนด้วยกัน แต่ละคนระดับดาราแนวหน้ากันเลยทีเดียว ธนพลหาเรื่องมาสนทนากับนิชากรไม่หยุดปาก ด้วยเสียงเพลงที่ดังแข่งกับเสียงพูด เขาจึงต้องยื่นหน้าเข้าใกล้เกือบชิดใช้มือป้องปาก พูดคุยใกล้ๆหู นิชากรแสดงสีหน้ายิ้มบ้างหัวเราะบ้าง ขณะที่สนทนา มัลลิกาเหลือบสายตามองเล็กน้อย ก่อนจะเมินหน้าหนีไปทางอื่นด้วยความไม่พอใจ แพนเค้กเริ่มเซ้าซี้จนมัลลิการำคาญ เธอจึงขอตัวเข้าห้องน้ำ มัลลิกาหวังว่านิชากรจะเดินไปส่ง แต่แพนเค้กกลับขันอาสาก่อน เธอจึงปฏิเสธ ก่อนจะเดินออกไป มัลลิกาเดินมาใกล้ๆนิชากร ก้มลงเล็กน้อย ป้องปากพูดข้างๆหู แบบได้ยินกันสองคน แหม ที่คุยกับผู้ชายละกลายเป็นคนละคนเลยนะ จากนั้นเธอก็เดินสะบัดตูดเฉิดฉายอวดความงาม ให้ชายหนุ่มโต๊ะข้างๆได้ยลโฉม มัลลิกาหันไปยิ้มโปรยเสน่ห์อย่างมีจุดประสงค์ ทิ้งให้นิชากรเลิกคิ้วสูง เหมือนไม่ยี่หร่ากับสิ่งที่เธอทำ นิชากรร้อนใจที่เห็นว่ามันหลายนาทีแล้ว ทำไมมัลลิกาถึงยังไม่กลับมาเสียที เธอจึงขอตัวตามเข้าไปดู แต่กลับเดินสวนกันตรงหน้าห้องน้ำ นิชากรคว้ามือหญิงสาวก่อนจะเดินพ้น อะไรของคุณ เธอจะรีบไปไหน นิชากรถามด้วยน้ำเสียงเรียบ ฉันจะรีบไปแรด พูดจบ เธอก็สะบัดมือออกจากการเกาะกุม ปล่อยให้นิชากรมองตามอย่างเอาเรื่อง ขณะที่มองไปยังโต๊ะในตอนนี้ที่มีเพียงธนพลกับแพนเค้กนั่งอยู่ มัลลิกาก็มองเห็นความผิดปกติบางอย่าง ธนพลทำตัวแปลกๆ มัลลิกาหยุดเดินก่อนจะขยับตัวเข้าข้างมุมเสาที่ไม่ค่อยสว่างนัก เธอมองดูพฤติกรรมของชายหนุ่ม เขากำลังเทซองอะไรบางอย่างลงในแก้วเหล้าของนิชากร มัลลิกาทำตาโตด้วยความโกรธ เธอตั้งสติอยู่ครู่หนึ่ง เดินกลับโต๊ะ ทำเหมือนไม่รู้ไม่ชี้ในภาพที่เห็นเมื่อครู่ นิชากรตามมาติดๆ ธนพลทำทีขอชนแก้วกับนิชากร ก่อนที่หญิงสาวจะยกแก้วขึ้นดื่มนั้น มัลลิกากลับไวกว่า เธอรีบคว้ามากระดกรวดเดียวหมด เบาๆ อะไรของเธอ นิชากรหันมาทำเสียงเอ็ดใส่ ฉันจะกิน มีอะไรป่ะ ธนพลและแพนเค้กแสดงสีหน้าตกใจเล็กน้อย ก่อนจะเรียกบริกรมารินให้ใหม่ นิชากรยังคงยกดื่มไม่หยุด เพื่อจะได้มีข้ออ้างในการขอตัวกลับ เธอไปตายอดตายอยากมาจากไหน เดี๋ยวก็เมาหรอก นิชากรเหน็บแต่แฝงไปด้วยความห่วงใย พอได้แล้ว เธอดึงแก้วออกจากมือหญิงสาว ก็นานๆได้ดื่มที ก็ต้องโกยกันหน่อย มัลลิกาพูดติดตลก แต่นิชากรกลับไม่ขำ ฉันว่าเรากลับกันดีกว่านะ ก่อนที่เธอจะบ้าไปมากกว่านี้ ฉันคงจะแบกเธอกลับไม่ไหวแน่ ธนพลและแพนเค้กพยายามยื้อให้นิชากรนั่งต่อ แต่ก็ไม่เป็นผล สองพี่น้องทำหน้าผิดหวัง ยอมให้กลับแต่โดยดี ทันทีที่กลับถึงห้อง มัลลิกาก็ถลาไปล้มตัวนอนบนโซฟา ดูทีท่าว่าแอลกอฮอล์กำลังจะแผลงฤทธิ์ นิชากรนั่งเฝ้าคนขี้เมาอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะเข้าไปอาบน้ำชำระร่างกาย ปล่อยให้มัลลิกานอนอยู่แบบนั้น เธอกลับออกมาอีกที ก็ต้องตกตะลึงกับสิ่งที่เห็น เมื่อหญิงสาวเปลื้องผ้าตัวเอง โยนไปคนละทิศคนละทาง มีเพียงชุดชั้นในตัวจิ๋วลายลูกไม้สีครีม ที่ยังพอปกปิดอยู่บ้าง เธอเป็นอะไรมากไหมเนี่ยฮะ ฉันร้อนอ่ะ ร้อนก็ไปอาบน้ำสิ จะมานอนแก้ผ้าแบบนี้มันใช้ได้ที่ไหน ปะ ฉันจะพาไป ไม่ ฉันร้อนข้างใน มัลลิกาพูดอู้อี้ตามแบบฉบับคนเมา ลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้ ขึ้นไปนอนบนเตียงนุ่น เดี๋ยวฉันจะเช็ดตัวให้ นิชากรใช้เสียงออกคำสั่ง ไม่เอา ฉันสะอาดดีแล้ว คุณ ช่วยฉันที ช่วยอะไร เธอเป็นอะไรกันแน่ มาดมฉันหน่อย ดมอะไร ก็ดมฉันไง ฉันน่ะเป็นอะไรไม่รู้ แล้วถ้าเธอไม่รู้ ฉันจะช่วยเธอได้ยังไง ฉันไม่ไหวแล้วนะ อะไรของเธอ ฉันบอกแล้วนะว่าฉันห้ามมันไม่ได้ มัลลิกาพูดพลางดึงแขนให้อีกฝ่ายล้มลงบนโซฟาอย่างตั้งใจ สรุปว่าเธอเมา หรือเธอมารยาใส่ฉันกันแน่เนี่ยฮะ นิชากรอดที่จะพูดไม่ได้ เพราะดูท่าทางคนตรงหน้า แสดงกิริยาปรารถนาสิ่งอย่างว่าเสียเหลือเกิน ยิ่งนิชากรขัดขืน มัลลิกากลับยิ่งดึงร่างเธอให้โน้มเข้าหา ใบหน้ายิ้มกลิ่ม ตาเยิ้มหวานฉ่ำ ร้อนเอ่ยร้อนรุ่มสมอุรา ร้อนไฟปรารถนาเร่งเร้า ร้อนทั่วสารพางไม่บรรเทา ร้อนกระเสารอเจ้าให้เหงาคลาย นิชากรพยายามฝืนใจต่อต้าน เพราะดูทีท่าคนตรงหน้า จะไม่มีสติเพราะความเมา เธอไม่อยากถูกตราหน้าว่าเป็นคนฉวยโอกาส ห้ามเอ่ยห้ามใจมิให้อยาก แสนลำบากห้ามจิตถวิลหา ห้ามหัวใจไร้สนองคลองกายา ห้ามบุปผามิให้บานค้านอารมณ์ ข่มเอ๋ยข่มใจกายอย่าพลาด มือเริ่มปาดเนินอกสะท้านไหว ระดมจูบซอกคอล้อละไม ปากซุกไซตามแนวแถวเนินนาง มือประกบซบลงตรงยอดอิ่ม ปากก็ลิ้มลามเลียเคลียพิสมัย ร่างโอนอ่อนเร่งรับสลับกันไป สองกายใจประสานสัมพันธ์ทรวง เมื่อไฟปรารถนาเกินจะต้านไหว นิชากรสนองตอบอย่างเต็มใจ เธอพรมจูบเบาๆไปทั่วเรือนร่าง ก่อนจะค่อยๆสลัดอาภรณ์ตนเองออก ทาบทับอย่างเบาแรง ปากอิ่มอุ่นขบเม้มตามลำคอ จนอีกฝ่ายสะท้าน ความหนักหน่วงของการรุกเร้าทำเอามาริกาบิดหนีในคราเดียวกัน เพราะแรงปรารถนาที่มีมาก นิชากรสอดมือเข้าใต้แผ่นหลัง ก่อนจะปลดบราตัวจิ๋ว กระชากทิ้งอย่างไม่แยแส บัวร้อนรุ่มชูชัน ท้าล้อหยอกอย่างไม่อายสายตา รสสัมผัสด้วยปากนุ่มที่ซุกไซ ทำเอามาริกาแทบขาดใจ เธอเผลออ้าปาก ก่อนที่อีกฝ่ายจะลุกล้ำกล้ำกลาย เกลียวตวัดมัดด้วยความอุ่นของลิ้นนุ่ม มัลลิกา อกสะท้านเด้งรับทุกครั้งที่มือเรียวไร้แผ่วตามแนวเขา ดัชนีเร่งเร้ารับตามอารมณ์ นิชากรปล่อยตัวให้ล่องลอย สองสาวผลัดกันจูงมือเข้าสู่ความหฤหรรษ์ เมื่อหญิงสาวตรงหน้าไปถึงยังฝั่งฝัน และเธอนั้นก็ตามไปเช่นกัน มาริกาหลับสนิทเพราะความเพลียจากศึกหนักในคืนที่ผ่านมา กว่าจะรู้ตัวตื่นก็สายโด่งของวันใหม่ พอลืมตาภาพแรกที่เห็นคือนิชากรกำลังนั่งดื่มกาแฟอยู่ตรงชานระเบียง ดูท่าทางเธอมีความสุข มาริกาค่อยๆขยับตัวลุกนั่ง ลำดับเหตุการณ์ที่คิดว่ามันเป็นฝันไป แค่คิด ความรู้สึกยังคงร้อนเผาไปทั่วร่าง ก่อนที่จะตกใจเมื่อก้มมองตัวเอง ไม่มีอาภรณ์เลยแม้สักชิ้นเดียว มาริการีบล้มตัวนอนอีกครั้ง ดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุมหัว ก่อนจะหยิกแขนตัวเองเบาๆ ไม่ได้ฝันนี่หว่า งามไส้แล้วไหมล่ะนางเอี้ยมเอ้ย เป็นช่วงที่นิชากรหันกลับมามองพอดี มัลลิกาลำดับเหตุการณ์ตั้งแต่แรกเริ่ม ธนพล หมายในตัวนิชากร แต่ทำไมเขาถึงเล่นวิธีสกปรกแบบนี้ เรื่องนี้ต้องมีนัยยะแน่ๆ เธอต้องรู้ให้ได้ ขณะที่มัลลิกากำลังใช้ความคิด ผ้าห่มก็ถูกรั้งให้เปิด มัลลิการีบดึงกลับทันทีเพราะความเขิน ตื่นได้แล้วค่ะที่รัก นิชากรเอ่ยเสียงหวาน ที่รักอะไรของคุณ เอ๊ะ หรือต้องให้ทบทวนความจำ นิชากรแทรกตัวเข้าผ้าห่มก่อนจะคว้าร่างบางที่ไร้ซึ่งอาภรณ์มากอด หยุดนะ หยุดอะไร เมื่อคืนเห็นแต่พูดว่าเอาอีก คุณอย่ามาพูดให้ฉันรู้สึกแย่ไปกว่านี้เลย นิชากรคลายอ้อมกอดก่อนจะย้อนถาม ทำไมเธอถึงบอกว่ามันรู้สึกแย่ ต่างฝ่ายต่างลุกนั่ง มัลลิกาขยับถอยห่าง แต่ในมือยังคงจับผ้าห่มที่คลุมอกไว้แน่น ก็เมื่อคืนฉันไม่ได้ตั้งใจ มันเป็นอุบัติเหตุทางอารมณ์ ฉันทำไปเพราะไม่รู้ตัว นิชากรหน้าชา หันมามองหน้ามัลลิกาด้วยความผิดหวัง เธอจะบอกว่าเธอเมา ใช่ไหม ใช่ ฉันทำไปเพราะความเมา มัลลิกายังไม่สามารถเปิดเผยความจริงได้ เพราะเธอต้องหาหลักฐานให้ได้เสียก่อน นิชากรคงไม่เชื่อเธอแน่ เพราะธนพลคือคนที่ดีในสายตาของนิชากรมาตลอด เธอจะมาพูดว่าเพราะความเมา เธอมันคนเลือดเย็น กี่ครั้งแล้วล่ะที่เธอใช้มารยา สุดท้ายแล้วเธอก็แค่ปั่นหัวฉันเล่น คือฉัน ไม่ต้องพูด ฉันมันง่ายเอง มัลลิกาก้มหน้าเงียบ ใช่ อุบัติเหตุทางอารมณ์ มันเป็นเหตุผลที่ดีนะ นิชากรลุกจากเตียงก่อนจะเดินไปหยิบผ้าขนหนูโยนให้มัลลิกา ไปอาบน้ำซะ ฉันหิวแล้ว เธอพูดจบก็เดินออกไปนอกชานระเบียงตามเดิม ทิ้งให้มัลลิกาต้องรู้สึกผิดกับคำพูดโดยลำพัง วันนี้มาริกาพานิชากรออกมาทานข้าวข้างนอก โดยไม่ได้ชักชวนสองพี่น้องเหมือนดังเคย นิชากรรู้สึกแปลกใจเล็กน้อย เพราะปกติแล้วมาริกาจะชวนแพนเค้กติดสอยห้อยตามมาด้วย ระหว่างที่รออาหารมาเสิร์ฟ มาริกาก็ปลีกตัวออกมาคุยธุระกับนายเสือ น้าเสือคะ น้าเสือช่วยให้คนของเราไปสืบเรื่องของนายธนพลให้หน่อยสิคะ มีอะไรครับคุณหนู ก็เมื่อคืน นายธนพลวางยาคนนี้ อะไรนะครับ นายเสือทำหน้าตกใจ แล้วทำไมไม่โทรเรียกผม ไม่เป็นไรค่ะน้าเสือ เอี้ยมจัดการแล้ว ตอนนี้มันยังไม่รู้หรอกว่าเรารู้ เอี้ยมอยากรู้แค่ว่า ที่มันทำลงไป เพราะมันหลงรัก หรือมันมีจุดประสงค์อื่นกันแน่ ได้ครับคุณหนู เดี๋ยวผมจัดการให้ ว่าแต่เราจะกลับกันวันไหนครับ พรุ่งนี้ค่ะน้าเสือ เราจะกลับกันพรุ่งนี้ มัลลิกากลับมายังโต๊ะ อาหารพร้อมแล้ว อ้าว คุณทำไมไม่ทานก่อน รอฉันทำไม ฉันไม่ได้รอ ฉันไม่หิว เด็กเลี้ยงแกะ ก่อนจะมายังไล่ฉันไปอาบน้ำอยู่เลย บ่นว่าหิว สมองกลับหรือไงคุณน่ะ ตอนนั้นน่ะหิว แต่ตอนนี้ไม่ เออ ช่างเหอะ ไม่หิวก็ต้องกิน เดี๋ยวเราจะไปวัดกัน ไปทำไมวัด คุณก็ถามแปลก ไปวัดก็ไปทำบุญสิ เออ มัลลิกายื่นช่อดอกไม้และธูปเทียนที่เธอบูชาจากหน้าวัด ให้นิชากรพร้อมรอยยิ้มอ่อนๆ เอาค่ะ คุณอยากอธิษฐานอะไรก็ตามสบายเลยนะคะ แล้วก็ช่วยทำหน้ารับบุญด้วย ทำหน้าหักตลอดเวลาแบบเนี้ย ฉันเป็นห่วง กลัวคุณจะเมื่อย จะเมื่อยหรือไม่เมื่อยมันก็หน้าของฉัน ฉันไม่ได้ยืมหน้าเธอมาเมื่อย พูดจบ เธอก็จุดธูปเทียนเพื่อบูชา นิชากรกราบสักการะเสร็จ ก็ขยับถอยออกจากมาริกาเล็กน้อย พลางแหงนมองดูรูปภาพพุทธประวัติ ที่บรรจงแต่งแต้มอย่างสวยงามตามฝาผนังด้านบน เธออธิษฐานอะไรมากมาย มันถึงได้นานขนาดนี้ คุณอยากรู้เหรอ ว่าฉันอธิษฐานขออะไร ไม่อยาก อ้าว แล้วคุณจะถามทำไม ฉันแค่เหน็บ ฉันไม่อยากรู้เรื่องอะไรของเธอทั้งนั้น กลับกันหรือยัง จะรีบกลับไปไหน ไปหาร้านกาแฟนั่งชิลๆกันก่อนดีกว่า มาริกาพูดจบก็คว้าแขนหญิงสาวให้เดินตาม นิชากรสะบัดมือออก ฉันเดินเองได้ รู้น่ะว่าเดินเองได้ แต่กลัวคุณจะหลง จะหลงอะไร วัดก็ไม่ได้กว้างขวางขนาดนั้น กลัวคุณหลงฉันไง มาริกาคว้าแขนอีกฝ่ายอีกครั้ง คราวนี้เธอกำไว้แน่น เพื่อไม่ให้อีกฝ่ายสะบัดหลุด อย่ามาปั่นหัวฉันให้ยาก แต่ถ้าอะไรที่ได้มาฟรีฉันก็เอานะ นี่คุณ ฉันไม่ใช่ของฟรีนะ อย่ามามั่ว เออ เธอมันคือของแถมน่าจะเหมาะกว่า แรงอ่ะ แต่ฉันไม่ถือหรอกนะ เพราะฉันน่ะมันคนหน้าด้าน